สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สี่ถ้วยค่ะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่ Tower ค่ะ โอ้ และเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เคยคุยนะคะกับชาว ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ น่าจะค่อนข้างที่จะช็อก มีเหตุการณ์ช็อกซีนีมาเกิดขึ้น มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตกอกตกใจ ถึงขั้นกับไปไม่ถูกไปไม่เป็นเลยในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะรับรู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่นั้น เขาเป็นคนที่ มี คนของเขาอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แต่งงานแล้วมีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว แล้วก็ มา มาพัวพันกับคุณอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อนก็ได้ หรือ แล้วเขาเรียกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มาก่อน แล้ว แล้วจับได้ว่า เอ้ย เขาอะไม่ได้ซื่อสัตย์กับเรา เขาไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งไม่รู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าคนคนนี้จะเป็นแบบนี้ ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ ไม่เคยเคลือบแคลงระแวงสงสัยใดๆมาก่อน แล้วเมื่อคุณรู้นะคะ ความสัมพันธ์ต่างๆ หัวจิตหัวใจของคุณพังทลายลงมาต่อหน้าต่อตาเลยทีเดียวนะคะ บางคนนะคะจำเป็น ที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นด้วยความที่ต้องทำหน้าที่พ่อหน้าที่แม่ หรือมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ทำให้ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าจะจะไปก็ไม่ได้ จะอยู่ก็ไม่มีความสุข นะคะ บางคนต้องก้ำกลืนฝืนทนอยู่แบบนี้นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือแนวโน้มในอดีตนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ หกไม้เท้าค่ะ ไพ่ Justice นะคะ สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ King ถือเหรียญนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะค่อยๆ อืม เหมือนจะค่อยๆทำใจได้ ในเดือนเมษายนนี้คุณจะค่อยๆทำใจได้ ค่อยๆที่จะมองอนาคตของตัวเองละนะคะ ค่อยๆปรับตัว บาลานซ์ สิ่งที่เป็นความรับผิดชอบกับชีวิตของตัวเอง ชีวิตใหม่ของเราคนก็จะมีเช่นเดียวกัน แล้วก็ความรับผิดชอบของเราก็ต้องมีเช่นเดียวกัน อ่ะ บางคนอาจจะเกิดการ เขาเรียกว่าพูดคุยนะคะ เพื่อที่จะหาตรงกลางให้ ให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้อย่าง เขาเรียกว่าอย่างจำเป็น จำเป็นในที่นี้ก็คือ หนึ่ง นะคะ จำเป็นที่ต้องอยู่เพราะความรับผิดชอบภาระหน้าที่ต่างๆ ในเรื่องราวของการงาน การเงิน ธุรกิจ หรือแม้แต่กระทั่งลูกนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน อ่า ปรึกษาหารือนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าพูดคุยเพื่อที่จะปรับให้ทั้งคู่สบายใจ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากที่สุดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ก็จะพยายามปรับพยายามพูดคุยหาตรงกลางนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ ที่จะรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าแยกกันระหว่างเรื่องของ อ่า หัวใจ แล้วก็แยกกันในเรื่องของ อ่า ความรับผิดชอบแล้วก็หน้าที่แยกกันชัดเจนนะคะ ก็เหมือนกับว่าโอเค จบกันใน ใน ใน ในความสัมพันธ์ที่เป็นคนรัก ต่างคนต่างแยกย้ายมีชีวิตใหม่นะคะ แล้วก็ อ่า แต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องราวของหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะตกลงกันได้นะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็คือแนวโน้มในเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ สี่ดาบ หนึ่งเหรียญ และเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ คุณยังตัดความสัมพันธ์เก่าไม่ได้ ยังมีอะไรที่ต้องพัวพัน อ่า อย่างที่ไม่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ ว่าภาระความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆในเรื่องราวของ อ่า ลูก ความเป็นพ่อความเป็นแม่ หรือแม้แต่กระทั่งผลประโยชน์ในเรื่องราวของธุรกิจยังพัวพันกันอยู่ แต่ในความสัมพันธ์นั้นนิ่งแล้วนะคะ แต่ว่าใหม่จะบอกว่า จะมีคนเข้ามานะ ไม่ใช่ไม่มี มีคนเข้ามาค่ะ แต่หมายรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อม อืม ไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้หมายถึงตัวคุณพยายามปิดกั้น หมายถึงว่า เอ่อ โอเค เรา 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 เราจบกับคนเก่าไปแล้ว แต่ว่าเหมือนกับ ต้องมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน ก็ยังไม่ได้คิด หรือว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครทั้งนั้นนะคะ อยู่ในขั้นตอนของการบาลานซ์แล้วก็ปรับ ปรับตัวปรับใจ นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าประคับประคองชีวิตของตัวเองนะคะ ให้ ให้ ให้อยู่ได้ ให้อยู่ได้ดีมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ ก็มีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจใดๆเลยนะคะ อืม คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องราวของ ความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็การงานธุรกิจอะไรของคุณ คือเรื่องราวส่วนตัวของคุณมากกว่านะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ คำแนะนำใบแรกเรือนไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ก็ไพ่บอกว่า เอ่อ โฟกัสค่ะ โฟกัสชีวิต การงาน การเงิน ความมั่นคงในชีวิตของคุณก่อน ไม่พร้อมไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เนาะในเรื่องของความรัก ก็เหมือนกับว่าพักใจแล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อนได้นะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ กอดเก็บหัวใจค่ะ กอดเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ จนกว่าจะหายดี จนกว่าจะเยียวยา หายดีและพร้อม ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ ไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไพ่บอกว่าอยู่โสดๆก็มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง หัดที่จะรักตัวเองก่อนนะคะ และใบสุดท้ายได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ตัวคุณลึกๆมีอารมณ์อ่อนไหวนะ แล้วก็แอบเหงา แอบอ่อนไหวมากๆด้วย ดังนั้น ความอ่อนไหวของจิตใจของคุณณเวลานี้ไม่เหมาะกับที่จะเปิดใจให้กับใครทั้งนั้น เข้มแข็งเมื่อไหร่ ค่อยเปิดใจก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องราวของความรัก เดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องราวของการงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะคะ มาดูกันนะคะในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ การงานใบแรกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ไพ่ Temperance นะคะ และเป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะ ชาว ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในเรื่องราวของการงาน สำหรับคนที่ว่างงาน หางานใหม่ ถามว่าในเดือนนี้ได้ไหม คุณต้องทำงานอย่างหนัก มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่นะคะ และมีไพ่ของการให้โอกาส ไพ่ของการแบบขอโอกาส มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานค่ะ แต่คุณต้อง ต้องทำงานอย่างหนัก ต้องหางานอย่างหนักเลย ต้องอย่ายอมแพ้ แบบหาไปเลยแบบส่งเรซูเม่ล่อนไปเลย สิบที่ ยี่สิบที่ อ่า นะคะ แล้วก็งานที่ได้เนี่ย ถามว่าได้ไหมได้แน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ เงินเดือนที่มากตามที่คุณต้องการที่คุณหวังนะคะ ตรงนี้แต่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น หมายถึงว่าจากที่คุณไม่เคย ไม่ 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 ไม่มีรายได้เลย ก็จะมีงานมีเงินเข้ามา แต่ค่าตอบแทนนั้นมันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่คุณต้องการเท่านั้นเองนะคะ สำหรับการงานนะคะของคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ งานหนัก งานหนักมาก เหนื่อยมากนะคะ ทำ ทำในออฟฟิศไม่พอนะคะ ทำที่ทำงานไม่พอ ต้องแบกกลับมาทำที่บ้านด้วยนะคะ เหนื่อยสายตัวแทบขาดก็ต้องทำนะคะ ไฟลนก้นละไม่ไหวละงานแบบว่าแบบ ต้องเอาวันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถามว่าคุณจะฝ่าฟันไปได้ไหม ฝ่าฟันไปได้แน่นอนนะคะ แต่ก็อาจจะเหนื่อยสักหน่อย แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับนะคะในส่วนของคนที่เป็น เจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเอง ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ต้องแบกค่ะ เป็น เดอะแบก ไปเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณหมดเลยนะคะ มันอาจจะหนัก อาจจะเหนื่อยมากๆ บางครั้งบางทีเราเราบริหารเองนะคะ เราต้องรู้จักหรือหัดที่จะไว้ใจลูกน้องบ้างนะคะ อย่าเอาทุกอย่างมาสุมตัวเองจนเกินไปจนสุดท้ายแล้วอาจจะส่งผลต่อสุขภาพนะคะ ตรงนี้ไม่ไหวไม่ได้นะ อ่า นะคะ รู้จักที่จะแบ่งงาน รู้จักที่จะแจกจ่ายงานไปบ้างนะคะ ทีละนิดทีละน้อย แต่สุดท้ายแล้วตัวคุณเป็นคน ไฟนอล แบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่หนักที่คุณมากจนเกินไปนะคะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินเป็นไพ่หกเหรียญค่ะ ไพ่ The World นะคะ ไพ่ Hangman ค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ การเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในเดือนเมษายนนี้ เงินต่างๆที่จะลงทุน ไพ่บอกว่าอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งลงทุน ใครที่จะลงทุนเอาไม่ว่าจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามนะคะ อย่าพึ่งลงทุน ให้ศึกษารายละเอียดต่างๆให้ชัดเจนให้ดี อย่ารีบร้อนจน จนเขาเรียกว่าจนมันผิดพลาดนะคะ ตรงนี้นะคะ ในเดือนเมษายนนี้ให้ชะงักนะคะ ให้หยุดไว้ก่อนในการลงทุน แต่ว่าศึกษาได้แต่อย่าเพิ่งลงเงินนะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีเลย ไพ่ขึ้นมาว่าไม่มีเลยนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่าไพ่อยากจะให้นำเงินที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นไปทำบุญดีกว่า ทำบุญเกี่ยวกับอะไร ทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้ คนไร้บ้านนะคะ เนาะ เป็นการให้ทานนะคะ หรือนะคะ ทำเกี่ยวกับเด็กก็ได้ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะคะ อา อาจจะเป็นการบริจาคหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่ะ อ่า แสงสว่างตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะช่วยเสริม อ่า ดวงของคุณในทุกๆด้าน ให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ราบรื่นไร้อุปสรรคนะคะ การงาน การเงิน โชคลาภ การทำบุญเสริมดวงไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของสุขภาพค่ะ มาดูสุขภาพของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎกันนะคะ อ่า มาดูในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือน อ๋อ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อ่า มาดูกันนะคะว่าสุขภาพของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ มีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ระมัดระวังอาหารการกิน อืม นะคะ ยิ่งเดือนเมษายนยิ่งหน้าร้อน ท้องร่วง ท้องผูก ท้องเสีย อาหารเป็นพิษ อะไรต่างๆนะคะ ระมัดระวังน้ำนะคะ น้ำ น้ำดื่ม อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ตรงเนี้ยให้ระมัดระวังความสะอาดให้มากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ในเรื่องราวของการงาน การเงินสุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักนะคะ ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ